ในตอนที่ 4 นะคะ จะเป็นการวางตำแหน่งตลาดสินค้าเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของในเรื่องนี้นะคะ ความหมายของการกำหนดตำแหน่งตลาดค่ะ หมายถึงการออกแบบข้อเสนอทางการตลาดและภาพลักษณ์นะคะ เพื่อสร้างภาพในใจของลูกค้าเป้าหมายนะคะ การวางตำแหน่งเริ่มต้นที่ตัวสินค้า ซึ่งอาจจะเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง บริการหรือว่าบริษัท สถาบัน หรือว่าตัวบุคคลก็ได้นะคะ การกำหนดตำแหน่งไม่ต้องทำอะไรกับตัวสินค้า แต่เป็นการเล่นกับจิตใจของผู้ที่คาดว่าจะเป็นลูกค้า โดยการวางตำแหน่งสินค้าไว้ในใจของลูกค้าเป้าหมายนั่นเองนะคะ นี่คือความหมายของการกำหนดตำแหน่งนะคะ สำหรับความสำคัญของการกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกำหนดกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์การขายได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ เมื่อเรามีการกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ และยังสามารถจะเพิ่มความสามารถการรองรับการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ดีขึ้นนะคะทำให้สินค้าเนี่ยมีความโดดเด่นเหนือคู่แข่งขันในใจผู้บริโภคนะคะ ยังเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าได้อีกนะคะ และยังเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะคะ และก็ยังจะช่วยในการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะคะ นี่คือความสำคัญของการกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ รูปแบบในการกำหนดตำแหน่งตลาดมีรูปแบบอะไรบ้างนะคะ ก็มีด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือการกำหนดตำแหน่งตลาดโดยเปรียบเทียบ กับคู่แข่งขันนะคะ เราก็ดูว่า ถ้าเป็นรูปแบบที่1เนี่ย เราก็ดูว่าสินค้าของเราเนี่ย ทำยังไงที่จะให้รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์ที่เหนือกว่าคู่แข่งขันนะคะ เราก็จะวางตำแหน่งตลาดของสินค้าของเราในตลาดนั้นนะคะ ส่วนสำหรับรูปแบบที่2เนี่ยเป็นการกำหนดตำแหน่งตลาดโดยคำนึงถึงเป้าหมายของผู้บริโภคนะคะ ก็คือยึดความต้องการผู้บริโภคเป็นหลัก ผู้บริโภคต้องการอะไรจะวางตำแหน่งตรงจุดนั้นนะคะ นี่คือรูปแบบที่เราจะเลือกในการกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ มีกัน2รูปแบบนั่นเองนะคะ เราไปดูเกณฑ์ในการกำหนดตำแหน่งตลาดกันบ้างค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเยอะแยะมากมายหลายเกณฑ์เลยนะคะ ไปดูเกณฑ์แรกนะคะ ในการกำหนดตำแหน่งตามคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูคำว่าลักษณะของผลิตภัณฑ์นะคะ มันเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าลักษณะเป็นอะไร ก็คืออาจจะเป็นความเป็นไทยนะคะ ก็คือเราไปดูลักษณะความเป็นไทยแล้วก็ชูเรื่องของความเป็นไทยขึ้นมาวางตำแหน่งตลาดนะคะ ตัวที่2ก็คือการกำหนดตำแหน่งตามประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีประโยชน์อะไร เราจะใช้ประโยชน์ตัวนี้มาเป็นตัวกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ 3 ก็คือ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามราคานะคะ ก็คือดูว่าถ้าเป็นสินค้าที่ มีคุณมูลค่าสูงแล้วก็จะตำแหน่งตามราคาอาจจะเป็นเรื่องของสินค้าพรีเมียมนะคะนี่ก็คือเป็นการกำหนดผลิตภัณฑ์ตามราคา ส่วนเกณฑ์ตัวที่ 4 ก็คือการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามกลุ่มเป้าหมาย นะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าเราเนี่ยคือใคร แล้วก็จะกำหนดตำแหน่งตามกลุ่มนั้นนะคะ ส่วนเกณฑ์ที่ 5 ก็คือการกำหนดตำแหน่งตามส่วนผสมนะคะ ก็อย่างเช่นส่วนผสมก็คือส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นไวตามิลนะคะเขาโชว์เรื่องว่าไวตามิลเป็นแหล่งโปรตีนจากธรรมชาตินะคะนี่ก็คือของส่วนผสมผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนเกณฑ์ที่ 6 ก็คือการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐาน ก็อย่างเช่นที่เราเห็นว่าเราจะอาจจะแบ่งเป็นเกรด A B C อย่างเช่นไข่เนี่ยค่ะ เราอาจจะแบ่งเป็นไข่เบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เนี่ยค่ะ ส่วนการกำหนดตำแหน่งตามโอกาสการใช้ ก็อย่างเช่นที่ วาเลนไทน์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเรื่องของกุหลาบ ก็จะซื้อในช่วงวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ส่วนการกำหนดตำแหน่งตามผู้ใช้ ก็คือผู้ใช้ใช้เมื่อโอกาสตอนเมื่อไหร่นะคะ อย่างเช่นว่าผู้ใช้ เป็นผู้ที่มักจะ ถ่ายผูกท้องผูกนะคะ ก็คืออาจจะมีเป็นยาสมุนไพรที่สำหรับผู้ที่มีอาการท้องผูกนั่นเองนะคะ ตามผู้ใช้นะคะสำหรับการกำหนดตำแหน่งตามบุคลิกภาพ ก็คือ ผู้บริโภคมีบุคลิกภาพ อาจจะต้องการที่จะ เป็นคนที่ แต่งตัวเก่งหรืออะไรก็คืออาจจะเป็น ให้มีเครื่องดื่มหรืออะไรที่สำหรับบุคลิกภาพที่มีความมั่นใจนะคะ ก็คืออาจจะมีลักษณะของ ผลิตภัณฑ์ที่เสริมความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะคะสำหรับการกำหนดตำแหน่งตามแหล่งกำเนิดนะคะ แหล่งกำเนิดก็อย่างเช่น กาแฟที่เราได้ยินกาแฟวาวี กาแฟต่างๆ ก็คือเป็นแหล่งที่ผลิตของเขานะคะ การกำหนดตำแหน่งตามแนวทางของคู่แข่งขัน อาจจะดูว่าคู่แข่งขันเราเนี่ยวางตำแหน่งตรงไหนเราจะไปทางเดียวกับคู่แข่งขันก็ได้นะคะ ส่วนแบบที่ 12 ก็คือเกณฑ์การกำหนดตำแหน่งตามประเภทผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ดูว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยแบ่งเป็นประเภทอะไรบ้างนะคะ ส่วนเกณฑ์ข้อ 13 ก็คือการกำหนดตำแหน่งตามสัญลักษณ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้นะคะ กล้วยหอม ถ้ามีสติกเกอร์ที่เขียนว่าโดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เราจะซื้อตามสัญลักษณ์ หรือว่า ตัวสติกเกอร์ที่ติดไว้นะคะ นี่คือการกำหนดตำแหน่งตามสัญลักษณ์นะคะ ส่วนเกณฑ์ข้อ 14 ก็คือการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามระดับชั้นของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือตาม การวางชั้นว่าเป็นชั้นพรีเมียม ชั้นกลาง ชั้นสูง ชั้นต่ำเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นระดับชั้นนะคะ ส่วนเกณฑ์ข้อ 15 คือการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามรูปทรง ก็อย่างเช่นแตงโมทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเป็นลักษณะของตามรูปทรงนะคะ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามผลประโยชน์และก็คุณค่า ก็คือสิ่งที่จะได้รับนะคะ ประโยชน์ได้รับประโยชน์อะไรคุณค่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือเกณฑ์ทั้ง 16 ข้อนะคะ สำหรับขั้นตอนในการกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ ก็มีด้วยกัน 6 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์ตลาด แล้วก็มีการวิเคราะห์ตลาดก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปการวิเคราะห์องค์การนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเราไปวิเคราะห์คู่แข่งขันนะคะ แล้วก็สภาพการแข่งขันค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 4 ก็คือการเลือกข้อได้เปรียบในการแข่งขันนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ โดยใช้ส่วนผสมการตลาดหรือว่า 4P นะคะ เข้ามา ใช้ในการวางแผนผลิตภัณฑ์นะคะ วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ ส่วนขั้นตอนที่ 6 ก็คือการสื่อสารตำแหน่งตลาด เพื่อให้ผู้บริโภคได้รู้ว่าตำแหน่งตลาดเราอยู่ที่จุดใดนะคะ นี่คือขั้นตอนทั้ง 6 ขั้นตอนของการกำหนดตำแหน่งตลาดนะคะ ดังนั้นนะคะเราไปดูว่าแต่ละขั้นตอนทั้ง 6 ขั้นตอนที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยแต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็คือการวิเคราะห์ตลาดนะคะ ในการวิเคราะห์ตลาดเนี่ยโดยการวิเคราะห์สภาพโดยรวมของตลาดนะคะ เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นนะคะประกอบไปด้วยขนาดของตลาดนะคะ ความต้องการของผู้บริโภค พฤติกรรมในการซื้อของผู้บริโภคนะคะ แล้วก็อัตราการเจริญเติบโตของตลาด ความมีเสถียรภาพของตลาด แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายนั่นเองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่2เนี่ยจะเรื่องของการวิเคราะห์องค์การนะคะ ในการวิเคราะห์องค์การเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่องค์การธุรกิจเนี่ยต้องทำการวิเคราะห์ถึงทักษะนะคะ ความสามารถข้อจำกัด แล้วก็วัตถุประสงค์นะคะ ค่านิยมในการดำเนินธุรกิจของตนเองด้วย การพยายามในการวิเคราะห์ และก็ระบุข้อได้เปรียบของผลิตภัณฑ์ที่กิจการนำเสนอ ว่ามีความแตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างไรนะคะ โดยการแบ่งประเภทของความแตกต่างออกเป็นความแตกต่างด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ ด้านบริการ ช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ภาพลักษณ์นั่นเองนะคะ สำหรับในขั้นตอนที่3เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์คู่แข่งขัน แล้วก็สภาพการแข่งขันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการวิเคราะห์คู่แข่งขัน และก็สภาพการแข่งขันในตลาดนะคะ โดยดูว่าระดับภาวะความรุนแรงของการแข่งขันเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดนะคะ คู่แข่งขันมีจุดแข็งและก็จุดอ่อนอะไรบ้างนะคะ การวิเคราะห์คู่แข่งขัน และก็สภาพการแข่งขันเนี่ยจะช่วยให้กิจการเนี่ยสามารถเห็นทางเลือกต่างๆนะคะ ที่จะนำไปใช้ในการกำหนดตำแหน่งทางการตลาดให้ผลิตภัณฑ์ของกิจการนะคะ แล้วก็วางกลยุทธ์การตลาดเพื่อสู้กับคู่แข่งขันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้น หากนำผลการ วิเคราะห์คู่แข่งขัน แล้วก็สภาพการแข่งขันไปทำการพิจารณาร่วมกับผลการวิเคราะห์องค์การทำให้องค์การเนี่ยทราบว่ากิจการเนี่ยควรใช้จุดแข็งด้านใดเพื่อที่จะ แข่งขันกับคู่แข่งขันในตลาดนะคะ รวมถึงควรจะปรับจุดอ่อนอะไรบ้างที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับกิจการนั่นเองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่4นะจะเป็นเรื่องของการเลือกข้อได้เปรียบในการแข่งขันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่องค์การนะคะพิจารณาเลือกกันจากการเปรียบเทียบในขั้นตอนที่2ที่ผ่านมาแล้วนะคะ การวิเคราะห์องค์การกับขั้นตอนที่3นะคะการวิเคราะห์คู่แข่งขันและก็สภาพการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะ นำมาเปรียบเทียบ ว่าจะเข้ากันสามารถทำให้ความเข้าใจนะคะโทษทีค่ะแล้วจะเข้าใจแล้วก็สามารถตัดสินใจได้ว่าควรจะ นำข้อได้เปรียบเนี่ยมาใช้ในการวางกลยุทธ์การตลาดอย่างไรนะคะ สำหรับในขั้นตอนที่5นะคะจะเป็นการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์โดยใช้ส่วนผสมการตลาดนะคะในขั้นตอนนี้นะคะจะเป็น แนวทางนะคะในการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็การกำหนดตำแหน่งทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์นะคะโดยใช้ส่วนผสมการตลาดที่เหมาะสมนะคะเป็นตัวช่วยสนับสนุนซึ่งสามารถทำให้ได้หลายทางด้วยกันนะคะโดยพิจารณาเลือกใช้ตามเกณฑ์ในการกำหนดตำแหน่งทางการตลาดนั่นเองนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนที่6ก็คือการสื่อสารตำแหน่งตลาดนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะการที่องค์การธุรกิจเนี่ย มีการพัฒนานะคะออกแบบแล้วก็สื่อสารตำแหน่งทางการตลาดนะคะของกิจการไปยังลูกค้าว่าผลิตภัณฑ์ ของกิจการเนี่ยมีคุณสมบัติ และก็มีความโดดเด่นแตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างไรนะคะโดยทำการโฆษณาหรือว่าสื่อสารตำแหน่งทางการตลาดนั้นอย่างมีประสิทธิภาพนะคะผ่านกระบวนการ ผ่านส่วนผสมการตลาดค่ะหรือว่า 4P นะคะเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้ตามที่องค์การต้องการ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างแผนผังการรับรู้นะคะที่เรียกว่า perceptual map นั่นเองนะคะ ให้เกิดภาพในใจของผู้บริโภคขึ้นมานะคะ ค่ะมาดูสรุปกันอีกครั้งในเรื่องของการวางตำแหน่งตลาดสินค้าเกษตรนะคะการกำหนดตำแหน่งตลาดสินค้าเกษตรเนี่ยก็จะเป็นการสร้างและก็การสื่อสารสิ่งที่กิจการต้องการเสนอต่อตลาดสำหรับ ในแต่ละตลาดที่เป้าหมายที่เราต้องการนั่นเองนะคะ นี่คือการวางตำแหน่งตลาดสินค้าเกษตรค่ะ